สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube นะคะ ในช่องของ RMUTP Live แล้วก็สวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ หวังว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมาทุกท่านจะไปเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข แล้วก็ชาร์จแบตเติมพลังมาเต็มที่นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ฝนยังคงทำหน้าที่คอยสรรหาเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆนะคะ ทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน สำหรับคดีแรกนะคะ ที่นำมาฝากกันต้อนรับปีใหม่นะคะ จะเป็นคดีอาชญากรรมที่เกิดในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีฆาตกรต่อเนื่องรายหนึ่งค่ะ ที่เรียกได้ว่าถ้าเอ่ยชื่อใครๆก็รู้จัก เพราะว่าฆาตกรต่อเนื่องรายนี้นั้นฆ่าชีวิตหญิงสาวไปถึง สิบสาม ศพด้วยกัน ฆาตกรรายนี้มีชื่อว่ายอร์เชียริปเปอร์ค่ะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เมื่อเอ่อย้อนกลับไปในช่วงพฤศจิกายนนะคะ วันที่ สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ก็ได้ปิดตำนานยอร์กเชียร์ริปเปอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เนื่องจากเขาป่วยติดโควิดนะคะ แต่ว่าวันนี้จะนำเรื่องราวของเขานั้นมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน ประวัติของยอร์กเชียร์ริปเปอร์นะคะ หรือใครๆรู้จักกันชื่อจริงของเขาก็คือปีเตอร์ซัตคลิฟนะคะ ปีเตอร์เนี่ยเริ่มก่อเหตุการณ์ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ไปจนถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่ว่าจริงๆแล้วมีรายงานข่าวว่าเขาทำร้ายโสเภณีหลายครั้งค่ะ แต่ตำรวจเนี่ยไม่เอาจริงเอาจัง รวมไปถึงหญิงขายบริการเหล่านั้นก็ไม่ได้เข้ามาแจ้งความ นั่นทำให้เขานั้นก่อเหตุสังหารโหดได้อย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่ากว่าตำรวจจะจับตัวเขาได้ เขาก็สังหารเหยื่อไปเป็นสิบรายแล้วด้วยกัน ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะคะ ในช่วงที่ตำรวจเนี่ยควานหาตัวผู้ก่อเหตุในช่วงนั้นก็มีจดหมายรวมไปถึงเทปเสียงชายคนหนึ่งมาอ้างตัวว่าเป็นฆาตกรรายนี้ เรียกได้ว่าทำให้ตำรวจเนี่ยหลงประเด็น พวกเขามุ่งควานหาตัวเจ้าของเสียงค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนร้ายเป็นคนละย่านกับที่ปีเตอร์อาศัยอยู่ แม้ว่าผู้รอดชีวิตจะยืนยันว่าเทปเสียงดังกล่าวนั้นไม่น่าใช่เสียงของคนร้าย แต่ตำรวจก็ไม่ได้ฟังความคัดค้านอะไรนะคะ ก็มุ่งหน้าหาตัวคนร้ายตัวปลอมไป จนกระทั่งไปจับกุมตัวได้ แล้วก็รับสารภาพว่าเป็นเพียงแค่ชายผู้ปั่นป่วนเท่านั้นก็คือก่อเหตุ กวนเมืองไปนะคะ จนทำให้เจ้าของเสียงคนนั้นเนี่ย ถูกตัดสินจำคุกแปดปีแต่ก็เรียกได้ว่าในระหว่างที่ตำรวจไปควานหาผิดตัวเนี่ยก็ทำให้ปีเตอร์เนี่ยไปก่อเหตุได้อีกหลายครั้งเลยทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วนะคะปีเตอร์ก็โดนจับกุมตัวเรียกได้ว่าจับได้อย่างละมุนละม่อมเลยทีเดียว ในวันที่ตำรวจนั้นเรียกตรวจรถของเขาซึ่งรถคันนั้นนั่งมากับโสเภณีคนหนึ่ง เมื่อตรวจดูแล้วก็พบว่าป้ายทะเบียนรถคันดังกล่าวนั้นเป็นป้ายทะเบียนปลอม จึงนำไปสู่การตั้งข้อสงสัยแล้วก็ขยายผลจับกุม เมื่อหลักฐานต่างๆมาวางอยู่ตรงหน้านะคะปีเตอร์ก็รับสารภาพมาอย่างง่ายดายท่ามกลางความตกใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองประวัติของปีเตอร์นะคะอย่างที่บอกว่าเขาได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีด้วย การที่เขาติดโควิด สิบเก้า นั่นเอง หลังจากที่เขาติดโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็ปฏิเสธที่จะเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจนปีเตอร์นั้นเสียชีวิตในเรือนจำ เรียกได้ว่าเขาเป็นนักโทษที่ก่อคดีสุดอื้อฉาวโดยฉายาของเขานั่นก็คือยอร์กเชียร์ริปเปอร์นะคะซึ่งยอร์กเชียร์เนี่ยได้มาจากย่านที่เกิดเหตุฆาตกรรมหญิงสาวส่วนคำว่าริปเปอร์นั้นก็คล้องจองมากับแจ็คเดอะริปเปอร์ซึ่งเป็นฆาตกรต่อเนื่องหญิงสาวในอดีตนะคะที่ก่อเหตุไปกว่าร้อยกว่าปีก่อนนะคะก็เลยมาคล้องจองกันเป็นยอร์กเชียร์ริปเปอร์นั่นเอง ปีเตอร์นั้นเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะที่ก่อเหตุในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ไปจนถึงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เขาก่อเหตุกับหญิงสาวไปกว่า ยี่สิบ ราย เสียชีวิตกว่า สิบสาม ราย บาดเจ็บ เจ็ด ราย และอาจจะมีผู้ที่ถูกฆ่าแล้วก็ทำร้ายมากกว่าจำนวนที่ตำรวจเนี่ยรับรู้ เพราะว่าช่วงแรกๆนั้นตำรวจมีการละเลยคดีของเขาไป ความตายของปีเตอร์นั้นทำให้ครอบครัวของเหยื่อต่างรู้สึกโล่งใจค่ะ เรียกได้ว่ายังมีเหยื่อที่หลุดลอดเงื้อมือของเขาบอกว่าในทุกๆคืนที่เขาย้อนคิดกลับไปกับเหตุการณ์อันเลวร้ายเหล่านั้นนะคะ ก็ต่างรู้สึกหวาดกลัว แล้วก็บางคนก็มีอาการปวดหัวถึงขั้นนอนไม่หลับผวาในแต่ละคืนนะคะ สำหรับตำรวจนะคะ มันคือความผิดพลาดในการปล่อยตัวปีเตอร์ให้ก่อเหตุยาวนานกว่า ห้า ปีค่ะ ทั้งที่เคยนำตัวเขามาสอบปากคำถึง เก้า ครั้ง แต่ก็ไม่สามารถจับกุมตัวเขาได้ จนปีเตอร์นั้นต้องออกมาพูดว่ามันเหมือนปาฏิหาริย์ที่พวกเขาไม่จับกุมตัวผมให้เร็วกว่านี้ ทั้งๆที่มีทุกอย่างครบแล้วสำหรับหญิงสาวนะคะ เรียกได้ว่ามันคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริงค่ะ ไม่เพียงแต่จะต้องกลัวกับฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ พวกเธอยังจะต้องเจอกับอคติของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ที่ทำการไล่ล่าตัวคนร้าย เรียกได้ว่านี่คือเรื่องราวที่เป็นแผลบาดลึกลงไปในจิตใจมากกว่าฆาตกรรมสุดเหี้ยมโหดที่เกิดขึ้นซะอีกนะคะ เพราะว่าพวกเธอเป็นหญิงโสเภณี แล้วก็แน่นอนว่าตำรวจก็เลยไม่ค่อยใส่ใจคดีของพวกเธอสักเท่าไหร่ ฆาตกรต่อเนื่องรายนี้นะคะ เปิดเผยว่าแรงจูงใจที่เขาลงมือฆ่าผู้หญิง ก็เพราะว่าพระเจ้านั้นบอกให้ลงมือทำ ชีวิตในอดีตของเขาก็เหมือนคนอื่นๆทั่วๆไปค่ะ ที่เกิดในชนชั้นแรงงาน ออกจากโรงเรียนตั้งแต่วัยรุ่น แล้วก็ทำงานหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นสัปเหร่อ รปภ.แล้วก็งานรับจ้างทั่วไป มีบางครั้งก็ตกงานค่ะ เขาแต่งงานแต่ก็ไม่สามารถมีลูกได้ เพราะว่าภรรยาของเขานั้นมีปัญหาเรื่องการมีบุตร ปีเตอร์นะคะ มีงานอดิเรกนั่นก็คือชอบเที่ยวโสเภณี จนเป็นที่รู้จักกันในกลุ่มเพื่อนๆของเขาอะนะคะ ก่อนจะเกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เนี่ย เขาเคยติดตามโสเภณี แล้วก็เคยใช้ค้อนทำร้ายร่างกายหญิงสาวดังกล่าว แต่ในการทำครั้งนั้นเนี่ย หญิงสาวไม่ได้เสียชีวิต เรียกได้ว่ามันเป็นครั้งแรกที่ปีเตอร์ได้ลองก่อเหตุ ซึ่งผู้บาดเจ็บนะคะ จำทะเบียนรถที่ขับเข้ามารับได้นะคะ วันต่อมาตำรวจก็มาหาเขาที่บ้าน แม้จะมีความผิดชัดเจนเพียงพอในการจับกุมตัวข้อหาทำร้ายร่างกาย แต่ตำรวจไม่ได้จับปีเตอร์ค่ะ เพียงแต่ขู่ปรามว่าโชคดีแค่ไหนที่ผู้บาดเจ็บเป็นเพียงโสเภณี และผัวของเธอยังติดคุกอยู่จึงไม่มีใครเอาความผิดสุดท้ายแล้วเขาก็ถูกปล่อยตัวไป นั่นคือสิ่งที่ตำรวจคิดนะคะ แล้วก็โสเภณีคือผู้หญิงที่ตัดสินใจออกมาขายตัวรับความเสี่ยงจากการถูกปล้นฆ่าด้วยตัวเองนะคะ การปล่อยปีเตอร์ไปในครั้งนั้นค่ะ ทำให้อีกห้าปีต่อมา เขาจึงได้ลงมือใช้ค้อนทุบหัววิลมาแมคแครนนะคะ ซึ่งเป็นโสเภณีวัย ยี่สิบแปด ปี เธอเป็นคุณแม่ลูกสี่ค่ะ เขาสะกดรอยตามและตีหัวเธอสองครั้ง รวมไปถึงใช้มีดแทงตามร่างกายกว่า สิบสี่ แผล และนี่คือศพแรกที่ตำรวจบันทึกไว้ว่าเป็นผลงานของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ วิลมาได้ตายไปแล้วก็ทิ้งลูกสี่คนที่รอแม่กลับบ้าน คืนเกิดเหตุนั้นลูกสาวคนโตจูงน้องๆออกไปรอแม่ที่ป้ายรถเมล์ค่ะ ซึ่งแม่จะกลับมาทุกๆคืน แต่ในคืนนั้นกลับไม่พบแม่ ผ่านไปหลายปีลูกสาวคนโตตัดสินใจผูกคอฆ่าตัวตายจากความเจ็บปวดในวันนั้น น้องชายของเธอคนหนึ่งเกิดบาดแผลในใจจากความตายของแม่ จนต้องพึ่งยาเสพติดและติดคุก จนมาถึงเรียกได้ว่าเป็นปัญหาครอบครัวเลยทีเดียว ก่อนหน้าจะสังหารเหยื่อรายแรกนะคะ ปีเตอร์ไล่ทำร้ายร่างกายโสเภณีไปทั่วเลย เพียงแต่ไม่มีการแจ้งความ เพราะเหยื่อเป็นเพียงโสเภณี ที่รู้ว่าแจ้งไปตำรวจก็คงไม่สนใจ นั่นทำให้ฆาตกรรายนี้ใช้เวลา สี่ ปีในการสังหารหญิงสาวไปถึง สาม ศพ แม้ตำรวจนะคะจะจัดรูปแบบการก่อเหตุและแยกได้ว่าคดีไหนคือคดียอร์กเชียร์ริปเปอร์ คดีไหนไม่ใช่ โดยพฤติกรรมการฆ่านั้น ผู้ตายหรือผู้บาดเจ็บจะโดนทำร้ายกระหน่ำตีที่หัวด้วยค้อนนะคะ และข้างหลังก็จะใช้มีดแทง รวมไปถึงไขควงหรือของมีคมเนี่ยทะลวงที่อกแล้วก็หน้าท้องนะคะ เสื้อผ้าของเหยื่อก็จะถูกเฉือนออกไปจากร่างกาย เรียกได้ว่ามีการขาดแหว่งอย่างแบบเละเทะไปหมดนะคะ โดยตำรวจเนี่ยยังคงพุ่งเป้าไปหาผู้ชายที่เกลียดโสเภณีเป็นหลัก จนเมื่อเกิดเหตุคนร้ายใช้ค้อนทุบหญิงสาววัย สิบหก ปี ซึ่งไม่มีประวัติขายบริการ แต่กลับถูกฆ่าโดยรูปแบบคล้ายกับวิธีการฆ่าของยอร์กเชียร์ริปเปอร์ ตำรวจนะคะจึงเริ่มจัดลำดับคดีใหม่ โดยกลับไปตรวจคดีย้อนหลังแล้วจัดความสำคัญของเหยื่อ ว่าคนตายคนไหนมีประวัติดี คนไหนมีประวัติไม่ดีหรือเป็นโสเภณีก็จะถูกอยู่ใน ผู้เสียชีวิตที่มีประวัติไม่ดีนั่นเอง การกระทำของตำรวจนี้ค่ะทำให้ญาติผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยไม่พอใจมาก เพราะเท่ากับว่าละเลยบทบาทความเป็นคนของผู้ตายอย่างน่าเจ็บปวดที่สุดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยญาติก็มองว่าไม่ควรแบ่งแยกว่าผู้ตายจะประกอบอาชีพไหน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็คือเหยื่อรายหนึ่งค่ะ การออกกฎให้หญิงสาวระมัดระวังตัว ห้ามใส่ชุดล่อแหลม ห้ามออกจากบ้านยามวิกาล ไม่เช่นนั้นจะโดนจับกุม มีการเอ่อลาดตระเวนอย่างหนักนะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้นักสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะกลุ่มที่ ตั้งตนขึ้นมาเรียกว่ากลุ่มเฟมินิสต์นะคะ ไม่พอใจกับการกระทำของตำรวจ เนื่องจากมองว่าตำรวจนั้นมีอคติทางเพศกับผู้หญิงมากไป การแต่งชุดล่อแหลมหรือไม่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็คือเหยื่อโดยฆาตกรนั้นเป็นผู้ก่อเหตุ แล้วก็เป็นคนที่กระทำความผิด พวกเธอนะคะ จึงรวมตัวกันประท้วง เรียกได้ว่า มีการในยุคนั้นนะคะก็มีการออกมาประท้วงกันว่าให้ความเท่าเทียมเกิดขึ้นกับหญิงสาวทุกๆคนนะคะปรากฏว่าผู้ประท้วงซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยกลับโดนตำรวจจับไปโรงพักสิบเอ็ดคนค่ะแถมยังให้ประกันตัวตอนเที่ยงคืนสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้หญิงที่ได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านในยามวิกาลเพราะฆาตกรต่อเนื่องก็ยังเพ่นพ่านอยู่ข้างนอกอีกทั้งยังไม่มีรถเมล์วิ่งนะคะแต่ตำรวจเนี่ยเลือกปล่อยตัวพวกเธอแล้วก็เหยียดหยามว่าผู้หญิงที่เล่นกับไฟก็ควรโดนไฟไหม้นะคะหรือก็แปลง่ายๆก็คือพวกเธอนั้นรนหาที่เองจนทำให้มันเป็นช่องโหว่แล้วก็เกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเรื่อยมานั่นเองเดี๋ยวเรื่องราวคดีของ ยอร์กเชียร์ เดอะ ริปเปอร์ นั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามรับฟังกันได้ episode ถัดไปนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการสิบนาทีคดีดังแล้วฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ